วันนี้ขออีกสักคลิปครับนะฮะ วันนี้มาดูเรื่องอาหารกันนะครับ เราทานอาหารทุกวันเนี่ยนะครับชอบทานอิ่ม แต่ได้สารอาหารไม่ครบครับผมมีตัวช่วยสิ่งนี้ครับ กินอาทิตย์ละสองครั้งครับ All Plant Nutrilite All Plant นะโปรตีนของ แอมเวย์ ครับตัวเนี้ยผมใช้รส All Plant นะครับตรงนี้นะครับธัญพืชนะครับ ตรงนี้มีนานครับของ แอมเวย์ ครับทานอาหารทุกคนทานอิ่มอยู่ก็จริงอยู่แต่ไม่มีสารอาหารครบทำยังไงผมใช้ตัวช่วยแบบนี้ครับนักกีฬาออกกำลังกายหรือคนที่รักสุขภาพใส่ใจอยากจะเสริมอาหารต้องเลือกให้ถูกนะครับ โปรตีนที่ไม่มีครีมแต่งรสต่างๆนะครับเป็นโปรตีนแท้ๆนะครับ ทานแล้วครบ คุณค่าทางโภชนาการได้ครบครับทานง่ายๆครับ เปิดกระปุกมาก็ใส่มีตัวตัวเขย่าด้วยนะฮะผมใส่สองช้อนฮะใส่สองช้อนใหญ่ๆเลยฮะใส่แบบนี้ฮะมีตัวเช็คด้วยฮะ ใส่สองช้อนใหญ่ๆเลยครับใส่สองช้อนใหญ่ๆเลยครับ แล้วผสมกับน้ำเปล่าครับสามารถแต่งกลิ่นหรือเติมพวกน้ำหวาน หรือเติมพวกนมอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้ครับทานง่ายมากครับจำเป็นต่อร่างกายนะครับช่วยซ่อมเสริมแซมแซมนะฮะซ่อมแซมครับให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะสุขภาพแข็งแรงอาหารครบห้าหมู่นะครับใช้โปรตีนของ แอมเวย์ ช่วยครับเทสักสองช้อนใหญ่ๆนะมีตัวเช็คก็เติมน้ำอย่างนี้เลยฮะเติมน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นอะไรก็ได้นะครับใส่น้ำแข็งเขย่าไปลูกครอบครัวทุกคนทานได้นะครับเช้าเช้าตื่นมาจะสดใสรู้สึกไม่เพลียครับ เสริมซ่อมแซมสร้างนะครับให้ร่างกายแข็งแรงครับ เช็คแบบนี้เลยฮะเช็ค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 ให้แตกนะฮะ เช็คให้แตกครับ ดูไว้ให้แตกนะฮะ เราสามารถเติมนมเติมน้ำผึ้ง หรือเติม น้ำผลไม้ผสมก็ได้นะครับตัวนี้ทานง่ายครับ อาทิตย์ผมทานสองครั้งหรือสามครั้งฮะ สองหรือสามวันนะฮะวันละครั้งนะครับเช้าหรือเย็นได้หมดนะฮะทานได้ทุกเวลานะครับตรงนี้ครับตามความต้องการตามความชอบเลยครับ เนี่ยพอเข้าอย่างนี้สีจะขุ่นๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็เปิดทานเลยครับนะ รสชาติทานง่ายนะครับตรงนี้ของ แอมเวย์ นะ ตัวนี้กระปุกใหญ่นะครับ พันกว่าบาทครับตัวนี้นะฮะราคานี้ครับโทรหาผมได้เลยครับผมขายเป็นสมาชิก แอมเวย์ ด้วยครับทุกคนต้อง ต้องดูแลตัวเองนะฮะรักสุขภาพใส่ใจเลือกการกินสำคัญมากนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ทานแบบนี้เลยครับก่อนนอนเช้ามารู้สึกสดใสครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ